อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำนะครับ หลาย ๆ คนเขาอาจจะถามว่าพี่ทำไมยิงคมจังยิงอาร์คยังไงให้คม พี่พี่ถือสไนเนี่ยเนี่ยถ้าเขาอยากรู้ว่ายิงอาร์คยังไงให้คมใช่ไหมครับ นี่ไงแค่เนี้ยยากยากยังไงคลิกขวาแล้วคลิกซ้ายแค่นี้แหละเล็งตรงหัว เนี่ยนี่ก็มีอีกชอบถามว่าพี่ยิงสไนยังไงให้แบบแม่นน่ะ พี่อ้าวเฮียล่วง ยิงให้ยังไงให้แม่นโอ้โหพี่แม่งยิงโดนว่ะก็อย่างงี้ไงคลิกขวา คลิกซ้ายนี่ไงโดนไหมเออก็แค่นี้แหละ หลายๆคนเนี่ยชอบถามว่าทำไมยิงสไนหัวโรคจิตป่ะพี่เอ้าเรื่องของผมสไนเนี่ยป่ะยิงมันยิงได้ทุกที่เนี่ยยิงนี่ก็ได้ยิงเท้าก็ได้ยิงไอ้นี่เต้าก็ได้เนี่ย แบบยิงได้ทุกที่แหละคือแบบไม่เข้าใจไงทำไมคนอื่นเขาชอบมาถามว่า ยิงสไนสไนยังไงให้คมเออยิงอักยังไงให้คมก็น้องน้องอยากรู้ป่ะคลิกขวา แล้วก็ให้เพื่อนยืนนิ่งๆแล้วก็คลิกคลิกซ้ายอย่างเช่น นี่ไงแค่นี้แหละโอ้โห ฝากด้วยนะครับกดไลค์เยอะๆโอ้โหคลิปนี้สอนมีประโยชน์มากโอเคไม่ไร้สาระสักอย่างโอเคฝากด้วยนะครับผม มีประโยชน์หาความหาหาสาระมาให้โอเคครับขอบคุณครับ